iPad อะ iPad ที่เป็นแผ่นสีขาวๆแปะ iPad ให้เขาก่อน iPad แปะไว้ก็เพื่อช่วยให้ ดวงตานะคะเหมือนหลับสบายไม่แห้งเกินไปเหมือนบำรุงตาไปด้วยในตัว เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เคลียร์ ห้ามโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหลังทำนะ ห้ามโดนน้ำหลังทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ้าวก็ไม่ได้อาบน้ำดิครูวันหนึ่ง
ก็อาบได้แต่ก็ต้องห้ามเว้นตาไปอะค่ะ
ทำยังไงนะ <laughs> น้ำเย็นตา
ต้องหาวิธีเอาอะค่ะ
แปรงแปรงฟันล้างตรงนี้
เออ
ใช่คือห้ามให้โดนน้ำนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ติด
กลับมาเหมือนเดิม
แต่มันเหลืออันเดียว
ใช่เออมาอ๋ออันเดียวแล้วเหรอมีอีกกล่องนึงอะมันมีกล่องนึงนะ
สีน้ำเงินเหรอ
ดูดิลองแกะมาดูซิ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ที่มันเป็น iPad ถ้างั้นก็ไม่ต้องแปะก็ได้แต่ถ้าแปะก็ได้ถ้ามันมีแผ่นเดียวก็ไม่ต้องแปะ
iPad
ถ้ามีแผ่นเดียวก็ไม่ต้องแปะก็ได้ อ๋อสองแผ่นมันมาเป็นคู่ อ๋อได้ได้สา แปะ iPad ก่อน
iPad
ครูไม่ได้ดูครูไม่ค่อยได้ทำลิปติ้งขนตา
มันเป็นมันเป็นเหมือนกระดาษเหรอต้องแช่ในตู้เย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะได้เย็นสบายมันเหมือนบำรุงไปด้วยในตัวค่ะ มันทำให้เราสบายตาแล้วก็อันนี้ลืมตาค่ะ
อ๋อ
ลืมตามองบนมองบนมองขึ้นมาข้างบนแปะ iPad ลงไปเพื่อเก็บขนตานะคะเห็นไหมขนตาเก็บลงไป
อ๋อเก็บขนตาล่าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวอย่าเลยอย่าพูดตาลงให้ครูนะ มันจะหลุดนิดนึงในเส้นที่มันเล็กๆนะคะช่างมัน เดี๋ยวเราค่อยเอา
อืม
หลับตาค่ะหลับตาอันนี้หลับตาไว้ก่อน
คนคิดนี่เขาก็ช่างคิดเนาะ
ใช่ลืมตาค่ะลืมตามองบน
นี่ขนตาจะอยู่กับเรานานไหมคะครู
สามเดือนค่ะสองเดือนสามเดือนแล้วจากการดูแลของลูกค้าด้วยอย่าให้โดนน้ำอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แปะ iPad ไว้หลับตา แล้วก็ ลืมตา โอเคหลับตา ลืมตาให้ครูดู อ่ะพอเราได้อันนี้แล้วนะคะเราก็มาเลือกแกน แกนดัดขนตานะคะ อันนี้อย่างนี้เขาเรียกแกนดอกไม้นะคะ มันจะเหมือนมีดอกไม้ข้างบนเห็นไหมคะ มันก็จะมีไซส์ U S M L นะคะ เวลาเราเลือกแกนเราจะเลือกไซส์ไหนให้มันเหมาะกับหน้าลูกค้าดูได้จากแบบไหน เราลองเอามาทาบก่อน อันนี้ครูหยิบไซส์ L มานะคะ ลองมาทาบถ้าเราทาบแล้ววางอย่างนี้ แล้วขนตาลูกค้าเกินครึ่งของแกนนั่นคือใช้ได้กับไซส์นั้นนะคะ ลองดูสิ อันนี้ใหญ่เกินไป
ไม่ถึง
เกินตาลูกค้าไปนะคะ อ่ะ อันนี้ S ต้องเป็น M ของลูกค้านะคะ
อ๋อดูที่ความยาวของขนตา
ใช่ใช่เรามาเทียบดูนะคะ อันนี้ M อ่ะ อันนี้เข้ากับตาเขา
นี่ขนาดขนตายาว
ถ้ายาวจริงก็คือ L นะคะ แต่อันนี้ยังกลางๆของบ้านเรา อ่ะเขาเข้ากับ L เห็นไหมคะ มันมีแกนนี้ซึ่งเป็น M
เอาใส่ไซส์ S ได้ไหม
เล็กไป
เอ๊ะจะ
มันจะเลยขนตามันจะเลยของมันจะเลยอันที่เป็นแกน
ยาวล้นออกมา
อือฮึ
S ครูไม่มีมั้งอ๋อ S อ่ะ อันนี้เอาเทียบให้ดู อืม
มันก็สั้นไป
มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่นี่ มันจะเดินยาวเกินมาเห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นแกนอันนี้ก็เป็นแกนของอาลีบาน่าเลย ก็เป็นแกนของแบรนด์เขาเลย เราก็ดูได้ ถ้าเราจะเอาแกนนี้ แกนนี้ก็จะโค้ง มันจะมีแกนสองแบบนะ มีแกนของแบรนด์เขาอาลีบาน่ากับแกนที่เป็นดอกไม้
อันนี้น่าจะดู
อ่ะ
work กว่า
อันนี้ก็จะโค้งนะคะ อันนี้ครูจะเอาแกนนี้ให้เขาแต่นี้ครูทาบให้ดู อืม อันนี้ไซส์ L วางให้ชิด เนื้อตาเขาค่อนข้างไอ้นี่จังเลยอ่ะ อืม ตาเขามันหลุกอ่ะ ลืมตาก่อนค่ะ ดูมองบนขึ้นมา